สวัสดีครับ ญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ผมเมื่อสักครู่นี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นอะไรแปลกๆ ไหมครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปเด้อ เขาไปอยู่ตรงนั้นนานแล้วอ่ะ เขาวิ่งขึ้นแล้วก็ไปชูหัวนะครับ ไม่ใช่สิ เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ฮะ นี่ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมมือสั่น เอาแค่นี้ก่อน เขายังไม่ไปไหนเลยครับ ยังชูหัวอยู่นะ เนี่ย กระถ่าง กระถ่างเขาว่า <laughs> ภาษาอีสานเขาเรียกว่ากระถ่าง นี่ นี่ เห็นบ่ครับ มือสั่น มือสั่น ซูมใกล้ ซูมใกล้มือสั่นครับ เห็นบ่ครับ เขาเรียกกระถ่างเนาะ กระป๋อม
กระถ่างใหญ่กว่านั้น กระถ่างจะเป็นสีฟ้า บ่ สีเขียว เออ นี่กระป๋อม
นี่ก็เรียกกระป๋อมเนาะ
กระถ่างตัวใหญ่
กระป๋อม กระป๋อม
กิ้งก่า หรือว่า
กิ้งก่า
กระถ่างนี่ตัวใหญ่ สีเขียว สีฟ้า เป็นตัวใหญ่
ไปอยู่จังใด อยู่จังซี่ ไหน ดู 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 พยักหัวพยักหน้าไหม มาเบิ่ง
โอ้ ดู ดู ดูโชว์
เออ เนาะ เขาหัวทายว่า มึง เฮ้ย เขามาให้โชคบ่วะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
การตีจอมปลวกนั่นน่ะ
เนาะ
มีอะไรวะ มีอะไรวะ
เอาแปลกๆ ทำตัวแปลกๆ ได้นี่
ทำตัวแปลกๆ มันเจอคู่อริเปล่า ไม่น่าใช่นะ
บ่ บ่ บ่
เป็นพฤติกรรมของเขานะ
บ่ บ่แม่นพฤติกรรม โอ้ย ซูมใกล้ กิ้งก่า นะ แต่แปลว่าจังได๋หรอ
กระป๋อมกับ 78
78
8 บนจอมปลวกก็
บนจอมปลวกอีก เดี๋ยวขอขยับเข้าไปไกลๆ ว่าเขาสิวิ่งหนีบ่เด้อครับเด้อ นี่เขาอยู่บนจอมปลวก ปะโถ อยู่ใกล้ๆ แล้วบ่นี่เฉย ยกขาหน้า เขาเอิ้นหยังกันเนี่ย
กิ้งก่ากระปอม
กิ้งก่า
98 78
กิ้งก่า กิ้งก่า ลองแปลเบิ่งครับ กิ้งก่าอยู่บนจอมปลวกนะครับเด้อพี่น้อง กิ้งก่าอยู่บนจอมปลวก กิ้งก่าเรียกว่าไอ้ ภาษาอีสานบอกว่า
กระปอม
กระปอม กระปอมอยู่บนจอมปลวกอยู่ข้างหลังของ
อ้าว พยักหน้าเลย
พยักหน้า พยักหน้า
เอา โชว์ตัวแล้ว เอา โอ้ นี่ นี่ นี่คืออะไรเนาะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ตบจอมปลวกนั่น นั่น นั่นนั่น
เนาะ
นั่น แม่
เฮ้ย นี่ฮะ นี่ฮะ คืออะไรอ่ะ
สองรอบแล้วนะ สัญลักษณ์เนี่ย
สองรอบ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้สองรอบแล้ว
78 กับ 98 ครับ
78 98 ใช่ไหม
กระปอมกับ 98
แม่นบ่น้อ
กิ้งก่า
อ้าว แล้วแต่เด้ นี่ฮะ เดี๋ยวผมออกมาห่างๆ หน่อยจักหน่อยเด้อเนี่ย
เอ๊ะ มันตบสองครั้งแล้วนะ พยักหน้า
เออ ตบสองครั้งพยักหน้านำ นี่ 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 นี่
หันหน้ามาอีกต่างหาก ไม่มีอะไรเล่นเลย
แล้วมาขออยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆ เขาถ่าย ปกติเขาจะวิ่งหนี เขาบ่วิ่งเด้อครับเนี่ย เขายังอยู่นิ่งๆ เลย นี่ฮะ นี่ ลองแปลเอาครับพี่น้อง พิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ บนจอมปลวก
78 กับ 98
อยู่เฉยๆ เนาะ อยู่เฉยๆ ครับเนี่ย
คนก็ถ้าซูมตัวมันได้นะ มันจะมีตัวเลข
ซูมตัวได้อยู่นี่ นี่มันซูมแล้วนี่
ซูมได้อยู่
ซูมได้อยู่ เดี๋ยวจะขยับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวขยับเข้าไปไกลๆ อีกเด้อครับ เดี๋ยวสิขอเพิ่น ขอหน่อยเด้อ เดี๋ยวขอขยับไปไกลๆ ถ้ายังไงก็อย่าตื่น อย่าวิ่งหนีเด้อ สิกลับไปไกลๆ ซูมเอา เพื่อถ้าให้โชคอะ ให้มีตัวเลข ให้มีตัวเลขเด้อ อุ้ย ขยับหัว ขยับหัว ขยับหัวแล้วนะ นี่ นี่ฮะ โอ้ มือสั่นครับ ใครบอกว่ามือนิ่งๆ เวลาซูมนะ นิ่งไม่ได้นะ
ต้องใช้ขาตั้ง
ต้องใช้ขาตั้งอย่างเดียวถึงจะซูมได้ กลัวท่านหนี ก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ ก็ ถ้าขยับอีกนิดหนึ่งจะไป โห ขยับมาใกล้ๆ แล้ว
เสียดายลงไม่ทัน อ่ะ ตรงไหน นู่นน่ะ ร่มไม้
เดี๋ยวให้ลุงกำนันแปลหวยนะครับ นี่มาแล้ว
จันทร์ที่ 18
กิ้งก่า กิ้งก่าภาษาคนไทย แปลมาจากกิ้งก่า
แปลมาจากกิ้งก่า
9899
ไหน ลอง เขียนเลยแบบนี้นะ แปลอย่างนี้เลย
กิ้งก่า 98 9
กระปอม
กับกระปอม
98
98 จะก็กิ้งก่า
กิ้งก่า
กิ้งก่าก็ 98 99 อยู่ดีเนาะ
บูหูแล้ว
กระปอม 98 98 99 กิ้งก่า 98 กระปอมก็
98
98 จอมปลวกอ่ะ 7
จอมปลวก 7 78เอาละบ้านไหนจอมปลวกบ้านนี้เอา
7 แปลออกให้เลยเล่น
โอ้โห เอาง่ายๆแบบนี้เลย
เอาง่ายๆแบบนี้เลยนี่ผมแปลเขาเอาง่ายๆเลย นี่ก็จอม จอมก็ 7
จอมก็ 7
ปลวกก็ 8
ปลวกก็ 8
เอาง่ายๆนี่ อันนี้ก็ 9 อันนี้จะเอามาจากอะไรนะ กิ้งก่าบนจอมปลวก 98 แล้วก็ 99
98 99 อีกไหน 99
กิ้งก่า 99 นี่ 99
เอา 99 เขียนให้ใหญ่ๆกว่านี้เอามาข้างล่างได้ไหมเอามาข้างล่างเลยอย่าไปเขียนแหง่กันจะทันเนาะ อันนี้ 99 ก็คือ
อันนี้กิ้งก่าบนจอมปลวก
กิ้งก่าบนจอมปลวกปัดโถเนาะแน่นอนอีหลี
นี่ กิ้งก่า กิ้งก่าก็ 99 ครับ ตัวนี้มาจากย่อจากเลขกอไก่นี่ครับ
99
99 มาจากกอไก่
อ๋อ
78 นี่กระปอม
กระปอม
78
78 หนึ่งงวด
จอมปลวกก็ 78 กระปอมก็ 98 มีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้
78 98 99 87 89 99 ง่ายๆ
ง่ายๆใช่ไหม
ได้ง่ายเมื่อเช้านี่เสียดายนะเมื่อเช้าเขาจุดเขามาขอจับได้เสียดายนะ
เอาว่าไงลุงกำนันครับผม
นี่กิ้งก่าแปลได้คือ 98 78 คือจอมปลวกภาษาไทยกิ้งก่าก็ 99 สรุปแล้ว8 87 89 99 ได้ 3 ตัวแปลได้แค่นี้ 3 คู่
แปลได้แค่นี้
แปลได้แค่นี้ครับ
3 คู่ ก็คือ
87
87
89ย่อมาจากกิ้งก่าแล้วก็ 99ก็กิ้งก่ารวมกันตัวนี้บนจอมปลวกบนจอมปลวกก็อยู่บนจอมปลวกก็ 78จอมปลวก
อยู่ดีๆกิ้งก่าเป็นยังไง
มันมาวิ่งเข้ามาจากลงจากต้นอะไรต้นแม่ตะเคียนเนาะต้นตะเคียนแล้วก็วิ่งไปจุมจอมปลวกแล้วก็ไปชูคอ2 ครั้งแล้วทำสัญลักษณ์เหมือนในคลิปเลยครับเหมือนดูในคลิปเลย
เหมือนในคลิปเลยใช่ไหม
แล้วก็เลยรู้ว่ามันดูมันแปลกๆพอเราจับภาพบันทึกมาภาพได้ก็มาตีเหมือนมาบอกอะไรบางอย่างก็เลยทำนี่สัญลักษณ์ได้ออกได้นะครับกิ้งก่า 98 99 แล้วก็ 787 3 ตัวนะครับ
อ๋อ
78 คือจอมปลวก 99 คือกิ้งก่าแล้วก็อะไรนะ 89 มาอะไรนะ กิ้งก่าบนจอมปลวก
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 อ๋อ ได้ขนาดนี้
ได้ขนาดนี้ ประมาณนี้นะครับผม
ประมาณนี้
ประมาณนี้
โอเค หนึ่งงวดวันที่
เอาเลขรายวันมั้ง เลขรายวันง่ายกว่า
ทั้งเลขรายวัน ทั้ง
เลขรายวัน ทั้งหุ้น ทั้งนอย
ทั้งหุ้น ทั้งนอย ทั้งเลขวันที่ 2 นี่แหละอ่ะ รวมๆ กันเลย
รวมๆ กันเลย
เผื่อใครชอบ
ครับผม
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง เห็นว่ายังแปลกๆ ก็คือ กิ้งก่าลงมาจากเนี่ยฮะ ลงมาจากด้านหลังเนี่ยครับ ก็คือต้นตะเคียน ก็วิ่งไปหาจอมปลวก ขึ้นจอมปลวกเลยเนาะ
ใช่ ขึ้นจอมปลวกแล้วไปชูคอพยักหน้า แล้วก็ตบมือซ้ายขวา ตบขาหน้าซ้ายขวาสองสามครั้งสัญลักษณ์ ก็เลยตีเป็นเลขซะเลย เอาเป็นเลขซะเลย ง่ายๆ
<laughs>
มันน่าคิดนะครับ มันเลขพี่น้อง เลขสวยนะครับ เลขสวย
เลขสวยใช่ไหม
จะมาดีด้วย เลขสวย
ครับ
98 87 99 มีที่มาเลย
มีที่มาเลย
กะปอม 98 ก็ได้ อันนี้ก็จอมปลวก 78 กิ้งก่าก็ 98 99 ไม่หนีไปไหนครับ
ไม่หนีไปไหน
เล่นได้
เล่นได้เนาะ โอเค
เล่นได้ เล่นได้ โอเค
ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ
นี่ก็
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม กดติดตาม กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ สนมนิววาไรตี้ ลุงกำนันสนมนิว <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
เลขสวย เลขสวย ครับผม
เมื่อสักครู่นี้อยู่ตรงจุดนี้แหละนี่ นี่นะฮะ นี่ แล้วก็ด้านข้าง ด้านหลังจะมีจอมปลวกนะครับ จอมปลวกอยู่ตรงนี้ พอดีว่า นี่ฮะ จอมปลวก แล้วกิ่งกาเนี่ย เพิ่นอยู่บนจอมปลวกอยู่ตรงนี้เนี่ย มาเกาะชูคออยู่ตรงนี้ ผมก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆ นี่เองนะ มาถ่ายอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย มันก็จักหน่อยก็ไปหนึ่ง เฮ็ดขาตามคลิปนะ เฮ็ดขาอยู่ เหมือนจะบ่งบอกอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ ก็แล้วแต่ครับ คอหวยก็ตีเอาเองเด้อครับเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ลุงกำนันกับคุณครับ <laughs> อยู่ทางคุณ